สัจธรรมในที่นี้หมายถึงอะไร
แปลว่าอะไรจ๊ะ
มันเป็นความหมายนัยยะครับ มันเป็นความหมายในแนวประชดครับ
ประชดครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรคู่ต่อมาคู่ต่อมา
เราเลยคู่นี้ไปดีกว่า
<laughs> จริง
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองมีความสุขไหมที่ได้รับการโหวต
นะจ๊ะ
ทุกข์นิดนึงฮะ ทุกข์เล็กน้อยถึงปานกลาง
คู่ต่อมาคู่ต่อมา
ทำไมถึงยังไม่ทุกข์มาก สวัสดีค่ะผู้ใหญ่บ้าน
คู่นี้เห็นควงกันบ่อยนะ
จะพาคุณนายผู้ใหญ่บ้านไปไหน ผู้ใหญ่บ้านรู้สึกไงจ๊ะ
Exactly. Exactly ครับ แล้วน้องแนท
น้องแนนเครียดไหมเนี่ยถูกมันลากขึ้นมาเนี่ย
งงมาก
ไม่เป็นไร
ดีไหมครับ
เอ้ารู้สึกดีไหมเอ้า
รู้สึกงง
ถ้าเขาตอบว่ารู้สึกไม่ดีนี่แกตายแน่
<laughs> ต่อไปดีกว่าเดินทางไปกันต่อครับ
ไม่เราถาม
คู่นี้น่ารักมากสามเศร้าจริงๆโหวตมาได้ไงก็ไม่รู้
ไปด้วย น้องคะรู้สึกยังไงคะน้อง ถามผู้หญิงดีกว่า ผู้หญิงรู้สึกไงจ๊ะ เพื่อนตอบแทนรู้สึกดีมาก น้องตกลงน้องจะตอบว่าอะไร แล้วใครตอบแทนมันนะเนี่ย เพื่อนตอบแทนว่าตื่นเต้นมาก
ต่อไปน้องพลอยน้องพลอย
กับน้องพลอยดีกว่า พลาดตำแหน่งนี้คิดจะเอาตำแหน่งนี้ไหม
คงไม่เอาแล้วค่ะ
โอ้โหประชด ไม่เอาแล้วค่ะ
เป็นไงล่ะพี่น้องชัดเป๊ะชัดเป๊ะ
ต่อไปน้องยักษ์รู้สึกยังไง